สวัสดีครับเพื่อนๆชาวรักเกษตรทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำนะครับกับสวนลุงใหญ่อะโวคาโดเกษตรพอเพียง คลิปนี้นะครับทำเพื่อสำหรับผู้ที่สนใจปลูกอะโวคาโดไม่ว่าจะปลูกเพื่อการค้าหรือปลูกไว้ทานเองนะครับ วิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจนะครับให้ท่านสามารถเลือกประเภทสายพันธุ์อะโวคาโดได้ในนามของสวนลุงใหญ่นะครับวันนี้ผมก็มีไอเดียดีๆมาฝากมาแบ่งปันท่านผู้ชม เพื่อเป็นความรู้และการศึกษาครับจากประสบการณ์หลายปีที่ผ่านมาผมก็ได้เที่ยวศึกษาหาความรู้จากสวนอื่นๆหรือแม้แต่สวนตัวเองนะครับ ก็ได้พบค้นพบว่าอะโวคาโดนั้นมีหลากหลายสายพันธุ์มากมายเหลือเกินครับที่ผ่านมาสายพันธุ์การค้าที่มีอยู่ในตลาดนั้น ก็ยังไม่มีมาก โดยมากจะนำเข้าจากต่างประเทศนะครับแต่ถ้าเรารวมสายพันธุ์จากต่างประเทศหรือทั่วโลกเนี่ยนะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับและที่สำคัญก็มีการค้นพบสายพันธุ์ใหม่ๆคุณภาพดีมาเรื่อยๆนะครับจากการกลายพันธุ์หรือการผสมเทียมนะครับ พืชก็ไม่ต่างจากสัตว์นะครับก็จะมีการวิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไม่หยุดทั่วโลกก็มีการค้นพบสายพันธุ์ใหม่ๆที่มีคุณภาพนะครับ ลักษณะที่แตกต่างกันไป แต่ละสายพันธุ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ถือเป็นการจัดสรรของธรรมชาติให้กับคนในพื้นที่นั้นๆ ก็กลายเป็นมรดกของคนในท้องถิ่นนั้นๆส่วน จะตั้งชื่อตั้งฉายายังไงนะครับก็แล้วแต่เจ้าของนะครับ อะโวคาโดมีหลากหลายลักษณะนะครับมีทั้งรูปทรงกลมทรงรีทรงหยดน้ำนะครับทรงยาว ทรงโค้งนะครับลูกใหญ่นะครับก็มีหลากหลายส่วนรสชาตินะครับก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับต่างกันแค่ รสจืดกับหวานเท่านั้นนะครับ ข้อสังเกตอะโวคาโดแต่ละสายพันธุ์จะมีอายุการเก็บเกี่ยวที่ไม่เท่ากัน บางพันธุ์ก็ใช้เวลานานนะครับเช่นกลุ่มพันธุ์แฮสพันธุ์พิงเคอร์ตันนะ บัคเนียบูเจ็ตนะครับแลมแฮส กลุ่มเหล่านี้จะใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวที่นานกว่านะครับ แต่ข้อดีก็คือเปลือกหนานะครับทนแมลง ไขน้ำมันเยอะนะครับ เนื้อจะเหนียวมันนะครับ เนื้อจะเนียนนะฮะ สะสมน้ำน้อยนะครับไม่ค่อยมีเส้นนะครับนี่คือลักษณะของ กลุ่มพันธุ์หนัก ข้อด้อยของกลุ่มพันธุ์หนักก็คือระยะเวลาการเก็บเกี่ยวที่นานเกินอาจทำให้ช่วงเวลาฟื้นฟูสภาพต้นน้อยมากนะครับ ยกตัวอย่างนะครับบัคคาเนียออกดอกเดือนมกราก็จะเก็บเกี่ยวได้ในช่วงเดือนกันยาถึงตุลา หลังเก็บเกี่ยวเสร็จก็จะมีเวลาฟื้นฟูซ่อมแซมสภาพต้นแค่สองเดือนถึงจะถึงรอบออกดอกอีกครั้ง บางทีต้นไม้ยังฟื้นตัวแทบไม่ค่อยทันนะครับ
บ้า
ฝนหมด อากาศแห้งปุ๊บนะครับ ก็ต้องถูกบังคับให้ออกดอกอีก ก็คงจะไม่ไหวนะครับ ถ้าเทียบกับร่างกายคนก็คือในขณะที่ยังอ่อนแออยู่ แต่ก็ต้อง นะมาตั้งท้องนะครับ ในเปรียบเทียบนะฮะ ก็เหมือนกับต้นไม้นะครับ ร่างกายยังไม่พร้อม แต่ก็ยังปล่อยให้ติดลูกนะครับ มันก็จะทำให้กิ่งใบแห้งนะครับ ทรุดโทรมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ผลที่ออกมาคงไม่ต้องพูดถึง มันใช้ไม่ได้เลยนะฮะ ครับ บางทีเชื้อไฟท็อปก็เล่นงานนะครับ คือ สังเกตช่วงกำลังออกดอกนะฮะ ถ้าต้นอ่อนแอนะครับ ขาดธาตุอาหารประเภทฟอสฟอรัสนะครับ เชื้อไฟท็อปเนี่ยจะลามนะครับ ไปตามกิ่งนะครับ ทำลายท่อน้ำเลี้ยง นี่คือผลบักขะแหนงนะครับ คือผลของกิ่ง ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ผลจะไม่โตนะครับ มันจะไม่ได้ทรง ที่มาตรฐานนะครับ ผลจะไม่สมบูรณ์ นะครับ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างกับทรงนี้ ทรงนี้คือทรงที่สมบูรณ์นะครับ โดยมาก ต้นที่ออกดอกปีแรกนะครับ จะได้ทรงนี้ คือต้นไม้มันพร้อมนะฮะ ทรงจะออกมาทรงแบบ สวยมากนะครับ และกลุ่มพันธุ์ที่สองนะครับ ก็คือกลุ่มพันธุ์เบา หรือบางคนพูดติดปากก็พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ลักษณะของกลุ่มพันธุ์เบาคือมีอายุการเก็บเกี่ยวที่สั้นกว่านะครับ ต่อให้ออกดอกพร้อมกับพันธุ์หนัก แต่ก็จะได้เก็บเกี่ยวได้ก่อนนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องใช้เวลานานนะครับ ต้นไม้มีเวลาฟื้นฟูสภาพต้นได้เยอะกว่า แต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและการดูแลด้วยนะครับ ข้อด้อยของกลุ่มพันธุ์เบานะครับ หรือพันธุ์พื้นเมืองนะครับ คุณภาพไม่ค่อยได้มาตรฐานนะครับ สะสมน้ำเยอะนะครับ ไม่ค่อยเหนียว ไขมันน้อยนะครับ และยังมีเส้นสแคปอีกนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ตอนนี้พื้นเมืองกลายพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับ ตีตลาดตีค่าตัวขึ้นมาพอๆกับพันธุ์หนักกันเลยทีเดียว นะครับ เพราะจุดเด่นที่มีไขมันสูงนะครับ เนื้อเหนียว หอมหวานมันอร่อยนะครับ อายุการเก็บเกี่ยวก็สั้นนะครับ เช่น พบผ้าศูนย์แปด พบผ้าหนึ่งสี่ คิวบา เอศูนย์สามสี่ ปากช่องนะครับ ปีเตอร์สันนะครับ แถมยังออกนอกฤดูได้ด้วยนะฮะ ก็เนื่องจากปัจจุบันสภาพอากาศมันแปรปรวนนะฮะ ยากที่จะทำนอกฤดู อย่างค่าใช้จ่ายก็สูงนะ เราจึงต้องใช้วิธีเลือกสายพันธุ์ที่ออกต่างฤดู ผมว่าจึงจะง่ายกว่านะฮะ สรุปสองกลุ่มนี้มีทั้งข้อดีและข้อด้อยนะครับ ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องศึกษานะครับ ข้อมูลของแต่ละสายพันธุ์ ก่อนที่จะเลือกนะฮะ ข้อด้อยเราไม่พูดถึงนะครับ แต่เราจะเลือกข้อดีของสองกลุ่มนี้นะครับ เลือกให้เหมาะกับในพื้นที่ของเรา คือปลูกทั้งสองประเภทเลยก็คือพันธุ์หนักและพันธุ์เบานะครับ ตัวเด่นๆก็มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ แต่สำหรับพันธุ์เบานะครับ ควรที่จะคัดสรรนะครับ พันธุ์ที่มีคุณภาพ ถ้าเรารู้จักวางแผนอะโวคาโดของเราก็เก็บเกี่ยวได้หลายฤดู มันจึงจะเพียงพอต่อความต้องการของตลาดอย่างไม่ขาด สำหรับผมก็ปลูกทั้งสองกลุ่มทุกสายพันธุ์นะครับ และเก็บเกี่ยวประสบการณ์นำมาแบ่งปันกับเพื่อนรักเกษตรทุกท่านครับ สำหรับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอนี้นะครับ อาจจะไม่ถูกต้องหรือไม่ตรงต่อทฤษฎีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสวนลุงใหญ่อะโวคาโดนะครับ เราพร้อมแบ่งปันและน้อมรับคำติชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ